หมอหญิงวิกเหมือนไม่มีเกราะ
ใช่ครับ
อุ้ย บนท่อผมยิงน็อกล้มละ
วะ
ปิดก่อนปิดก่อนเพื่อนเพื่อนมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมา
บนครับ
หนึ่งลุก
เดี๋ยว กันมาเจอกัน
ก่อแตกหลังกล่องนี้หลังกล่องนี้ก่อแตก มีก่อแตกนะ
ซ้ายซ้ายมีซ้ายมี ซ้ายมีซ้ายมี
เนี่ยก่อแตกตีนผมนะก่อนนี้นะ
ท่อไม่มีแล้วใช่ไหมพี่
ยังมีอยู่ ลองลอง
โอเคผมสโมกปิดท่อเล่นได้ทางนี้ยาวๆ วิทนายว่ะทนายเหรอ เขาก็ทนายเหมือนกันเหรอ
ผมนะผม
โอ้ยเจ็บเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
เฮ้ยเฮียเน็ตปิง เฮียเน็ตปิง สองตัวนะ อะไรวะทำไมเน็ตปิงตอนนี้วะเฮียเน็ตผมปิงเลย
หมดเคลียร์ อ่าเห็นไหมถ้าเราแต่งตัวใหญ่มันก็ใหญ่แต่ว่า
ผมต้องไปทางเฮ้ย
เอ้า
เอ้า
คุณแค่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว
โนโนโน
หนูเหรอ
วิ่งมาไกลแล้ว ไม่ก็ไม่เชิงว่าหนูอ่ะมีตัวดักอะไวรอน
ยังอยู่ไหมเนี่ยหนูเนี่ย
ปากสองด้วย
ไปไหนแล้วไปแล้วเหรอ
ไวรอนนะ 04 M2 น่าจะ
โอ้250พี่
ใช่ใช่ M2 กระสุนสี่ ไวรอน
โอ้โห
อิ่มอิ่มเนี่ย
ไอ้เหี้ยเซตใหญ่เนี่ยเซตใหญ่เหมือนกันปีเนี้ย
เล่นใหญ่ดิพี่
อือหือ